เริ่มเลยก็ได้
เริ่มเลยเริ่มเลย
ก็คือ พี่จะมาแถลงการดราม่าก็คือ ตอนนี้มีคนเข้าใจผิดแล้วก็ไปแชร์ข่าวผิดๆที่เป็นข่าวเท็จของพี่เอิง หรือแชร์ข่าวของเอิงอ่ะพี่ก็ในฐานะ
เขางงหลายคนงงว่าดราม่าอะไรกันเขาอาจจะงงอยู่นะ
เอิงเป็นเด็กในสังกัด ก็เลยดราม่ามันส่วนมากมันจะอยู่ใน Facebook เนาะ ก็มี
คือ
หลายที่ทุกที่
มีหลายที่ใช่มีทุกที่
มีทุกที่
มีทุกที่
อย่างนี้เลย
ขึ้นเทรนด์ทวิตแล้วนะล่าสุดอะ
ใช่ ก็คือ
แรงมาก
มีคนเข้าใจผิดแล้วก็ ไปโพสต์ว่าเงินเสียหายแล้วคราวนี้มันก็เป็นผลให้พอทุกคนน่ะไปเสพข่าวที่มันผิดแล้วใช่ไหม ก็เข้ามาโพสต์ในช่องทางที่มันเป็นงานของเอิงไงอย่างเช่น IG TikTok อะไรเงี้ยมาโพสต์ว่าเสียอุงเสร็จแล้วคราวนี้
มาเสียอุง
มันก็กระทบต่อจิตใจงานภาพลักษณ์ใช่ไหมล่ะแก
ครับ
ใช่เสร็จแล้วคราวนี้
ใช่
พี่ก็ ต้องออกมาพูดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงคลิปอย่างเป็นทางการอีกทีนึง ไม่ใช่ให้คนเข้าใจผิดพี่เชื่อว่าคนที่เข้าใจผิดอ่ะเขาไม่ได้ติดตามเรา เอางี้ดีกว่าซึ่งถ้าทุกคนติดตามเราอ่ะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราคุยหรือเราเล่นกันอย่างเงี้ยมานานแล้วพี่ก็ประกาศไว้ว่าพี่มีคนคุยนานนานมากๆแล้วเป็นปีแล้วใช่ก็คือจะบอกเลยก็คือคนคุยก็คือพี่เอิงนั่นแหละ เอาก็จริงอ่ะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วไงแต่ว่าพี่อาจจะแบบไม่ได้พูดแบบว่า
ยังไงนะ
พูดว่าเอ้ยเอิงเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แบบมีคนคุยแล้วคนนึงครับอะไรอย่างงี้
ไป อยู่ดีๆก็แถลงโดยไม่ทันได้เตรียมใจเลยนะ
ใช่แต่คนอ่ะส่วนมากจะไปเข้าใจข่าวผิดที่คนแชร์ไปผิดๆก็คือเหมือนว่าพอแชร์ข่าวผิดก็มีคนไปคอมเมนต์แต่งเรื่องที่มันไม่จริงเลยอย่างเช่นแบบเรื่องที่แบบเอ้ยอุงเอิงเคย ทำงาน กับบริษัทเก่าอยู่ด้วยกันมาตลอดหรือเป็นเพื่อนกับ พี่เก๋หรือเปล่าแต่มันไม่ใช่ ใช่เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แล้วทุกคนก็เข้าใจผิดแล้วก็อย่างเรื่องที่อุงเอิงเป็น มีคนมาว่าเยอะก็คือเอิงเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งผมบอกเลยว่าไม่จริงไม่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆนะผมอะ หลังจากที่ผมแยกออกมาทำงานคนเดียวอะ ผมมาเพิ่งทักชวนอุงเอิงไปทำงานนะครับผมแต่บอกเลยว่าผมก่อนหน้านั้นผมก็มีการแบบ เคยคุยแชทกับพี่แน็กเป็นการส่วนตัวแล้ว บอกเลยว่า พี่แน็กกับเก๋รู้จักกันก่อนที่ผมจะทักไปชวนกับเอิงคุยงานอีกแล้วผมก็อยากจะมาแก้ข่าวของเอิงไม่ใช่มือที่สามแต่ว่าไม่ใช่ว่าใครจะก่อนจะหลังจะสำคัญนะอยู่ที่ว่า เขาดูแลกันดีหรือเปล่า นะทุกคนก็เข้าใจผิดตอนนี้มันเข้าใจผิดกันไปใหญ่โตแล้วว่าอุงเอิงอ่ะคือเป็นมือที่สามมาแย่งแต่แล้วก็เป็นเพื่อนกับพี่เก๋แต่ความจริงอ่ะมันไม่ใช่เลยครับอุงเอิงเป็นแค่ เป็นเพื่อนของแฟนเพื่อนสนิทของผมอีกทีหนึ่งแล้วมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสได้เจอกันบ้าง
นี่มีคนถามว่าที่ปรึกษาเหรอคะ
ใช่ คือผมอ่ะเป็นคนทักเอิงไปเอง
คือคน
คือเอิงไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วคือที่ปรึกษาคือเข้าใจผิดอาจจะเข้าใจผิดกันว่าเขาไปเป็นปรึกษาความรักระหว่างแกหรือเปล่าตอนที่แกยังไม่เลิกคนเขาเข้าใจกันอย่างนี้หรือเปล่า
คือมันไม่มีตอนที่ไม่เลิกครับ <laughs> ผมแยกออกมาทำงานคนเดียวแล้ว แล้วเคยทุกคนเคยสังเกตไหมว่าตอนผมแยกออกมาทำ SPD คนเดียวอะตอนที่ เราประกาศไปแล้วว่าผมโสดแล้วนะอะไรเงี้ยคือไม่ตอนนั้นมันไม่มีอุงเอิงเลยแล้วอุงเอิงจะมา พักช่วงหลังที่ผมประกาศไปแล้วว่าโสดใช่ แล้วใครทักมาเนี่ย มีคนจะขอเข้ามาร่วมไลฟ์
เขา
ใช่แล้วก็มันก็อยากให้ทุกคนจบเรื่องเนี้ยพอปีทุกคนเอาไปแต่งเรื่องอะไปพูดไปแชร์กันอย่างเงี้ยอย่างเช่น พี่นุ่นใช่ไหมที่เอาข่าวไม่จริงไปแชร์ใช่ไหมเขาก็มีการทักมาขอโทษเป็นการส่วนตัวซึ่งผมไม่เคยออกมาประกาศหรืออะไรเลยนะบอกว่าพี่นุ่นพูดเรื่องเขาไม่เป็นความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาทักมาเองไม่รู้ว่าเขาไปรู้มาจากไหนแต่เขารู้ว่ามันไม่จริง
คนเขาอยากรู้ว่าคบกันจริงไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็สถานะก็คือ เราบอกไปแล้วว่าเป็นคนคุยกันนะครับยังไม่ได้บอกว่าเราคบกันแต่ข่าวอะ ในเพจทั้งหลายด้วยก็เอาไปตีว่าเอ้ยเรา
เปิดตัว
คบกันหรือว่าเราเปิดตัวแข่งหรือเปล่าคือความจริงถ้าคนที่ติดตามอ่ะ ก็คือผมไม่ต้องพูดอะไรอยู่แล้วคนที่ติดตามเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่า ยังไงใช่ไหมครับซึ่งผมก็บอกไปเป็นปีแล้วว่าผมคุยมีคนคุยแล้วแต่ผมอาจจะแบบไม่ชัดเจนนิดนึงตรงที่แบบไม่ได้เฉลยว่าเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ทำให้ทุกคนรู้ว่าคืออุงเอิงแต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกออกสื่อว่าเอ้ยผมคุยกับอุงเอิงอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นส่วนที่อาจจะแบบว่า เขาว่ามีส่วนผิดด้วยหรือเปล่า ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดที่ไม่ได้บอกว่าเป็นแก
ไม่ใช่หรอก หลังจากที่เขาดูนะตอนนี้แล้วก็รู้สึกว่า ถึงบอกอะไรไปก็ไม่น่ามีประโยชน์แล้วอะดูจากสภาพแล้ว ไม่เป็นไรเผื่อว่ายังมีคนที่คิดจะเปิดใจหรือคนที่เป็นกลางคนที่พร้อมรับฟังข่าวที่มันเป็นเรื่องจริง นะคะ คนดูเป็นแสนคนแล้ว <laughs> สำนักข่าวค่ะเอิงขอร้องค่ะ
แก้ข่าวให้ด้วยใช่
ช่วยด้วย แก้ข่าวให้ด้วยนะคะที่บอกว่าเอิงจุ๊บ เปิดตัวสไปซ์นู่นนี่นั่นนะคะ รบกวนช่วยบอกด้วยว่ามัน ไม่ได้เป็นการจุ๊บเปิดตัวหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ได้หอมไม่ได้โดนอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ
มันเป็นมุม <laughs> มันเป็นมุมพอดีแหละแต่ว่าก็เป็นคลิปไลฟ์สดที่เราเล่นกันไง
ไม่ก็คือ มัน
แต่มันเป็นปกติอยู่แล้ว
ถ้าเกิดคนที่ติดตามอ่ะก็คงจะรู้แหละว่าเป็นยังไงจริงๆ
ใช่ใช่คนที่ติดตามก็นั่นแหละครับก็คนที่ติดตามก็จะเข้าใจ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ผู้หญิงแสดงออกเยอะกว่าผู้ชายอะเขาว่ามา
จริงๆผมก็อยากจะอัดคลิปพูดออกไปนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าจะลงกันเป็นคลิปเลยว่ามันก็คือเรื่องที่ทุกคนเข้าใจผิดนะครับ เหนื่อย
เหนื่อยจริงอะหลังจากเห็นแล้วรู้สึกเลยแบบว่า โอ้ my god
ใช่ ก็คนดูจะแสนละ ดึกแล้วนะมาไลฟ์ตอนดึกแล้วนะ
ตื่นมากันเหรอหรือยังไงหรือยังไม่นอนเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ รักพี่เอิงนะขอบคุณค่ะ คือ
อ่ะก็จะชี้แจงอีกรอบนึงนะคนดูเยอะขนาดนี้
ก็
ก็พูดไปเลยไหม
ขอพูดนิดนึงว่า คนที่แบบว่าเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือ เรื่องบุคลิกภาพหรือว่าการแสดงออกอะมันเป็น เรื่องที่แต่ละคนน่ะก็จะมีไม่เหมือนกันนึกออกไหม เขาเป็นคนที่มีนิสัยที่ร่าเริงแล้วก็ชอบเล่นกับเพื่อนถ้าดูนะคะ เอิงเล่นทั้งกับผู้หญิงทั้งกับผู้ชายแบบนี้เหมือนกัน หมด แต่ข่าวที่โดนตัดมาลงหรือสิ่งที่คนเอามาลงอ่ะเขาก็เอามาลงแต่ตอนที่เอิงเล่นกับไปหรือเปล่าถ้าคุณติดตามคุณจะรู้ว่าเอิงเป็นคนยังไง
จริงๆเราก็เล่นกันตลอดนี่แหละแต่ว่ามันด้วยจังหวะไงจังหวะนั้นพอดีแล้วก็ข่าวก็เอาไปลงแล้วก็ไม่ให้มีคนเข้าใจผิดเยอะก็เดี๋ยวผมจะตอนนี้คนก็ดูเยอะมากแล้วเดี๋ยวผมจะพูดทีเดียวแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็จะจบไลฟ์แล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีถ่ายงานอีก10 โมงนะครับผมตั้งแต่เช้าก็คือตอนนี้มันมีเรื่องเข้าใจผิด นะครับเรื่องของเอิงก็เป็นการแชร์ข่าวเท็จแล้วก็เข้าใจผิดในตัวเอิงมีหลายประเด็นมากอย่างเช่นเรื่องที่พี่นุ่นนะครับได้แชร์ออกไปบนเพจพี่นุ่นแล้วก็มีคนมากดไลค์หรือมาคอมเมนต์เยอะมากซึ่ง มันเป็นเรื่องที่มันไม่จริงเลยแต่ว่าพี่นุ่นก็ได้มีการทักมาขอโทษเราแล้วขอโทษไปแล้วก็อุงเอิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจผิดไงแล้วมันก็ทำให้มีคนมาว่าอุงเอิงในทุกๆช่องทาง ให้มันเสียหายมันก็เป็นผลกระทบต่อกับแกใช่ไหม แต่เราก็ไม่รู้ยังไงแล้วเราก็ขอให้เขาช่วยแก้ข่าวให้แล้วแหละ ใครอ่ะ
ไม่รู้
มีคนมาขอไลฟ์ด้วย เราก็ช่วยให้เขาขอแก้ข่าวที่มันถูกต้องแล้วซึ่ง ผมไม่ได้ทักไปบอกพี่นุ่นนะว่าแบบว่าเอ้ยพี่ข่าวนี้ไม่จริงอะไรอย่างนี้เขาทักมาบอกเองซึ่งไม่รู้ว่าเขาไปรู้ว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นยังไงแต่เขาก็ทักมาขอโทษแล้วเรียบร้อยซึ่งก็โอเคแล้วที่เขารู้ว่าความจริงหรือไม่จริงมันเป็นยังไงไม่ใช่แบบว่าจะเอาอะไรของเราไปพิมพ์ก็ได้เรื่องที่มันไม่จริงอะไรเงี้ยทำให้ FC ของเขาหรือว่าฐานคนดูของเขาอะที่มีเป็นล้านอยู่แล้วอะอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าเอิงก็ชอบพี่นุ่นมากเหมือนกันใช่ไหม แกก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามพี่เขาเหมือนกันเป็น FC ของพี่เขาเหมือนกัน ก็ไม่อยากจะให้แบบ ทุกคนเสพข่าวที่มันไม่จริงนะครับ ไม่เป็นไร โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่จริงนะไม่เป็นไร
มันไม่จริง
ไม่ เขาไม่คิดว่าคนจะเข้าใจผิดกันได้ขนาดเนี้ยกับพี่นุ่นที่เขาติดตามมานานมากแล้วเขาก็ชอบมาก
โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง
โอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
โอเค
อืม โอ้ไม่ร้อง ไม่เป็นไรนะแกโอ้กินข้าวหาอะไรอร่อยๆกิน
แต่หนูว่าไปเถอะตอนนี้ไม่ต้องไลฟ์แล้ว
อืม อืมนั่นแหละครับ มันคือเรื่องที่ทุกคนเข้าใจผิดแล้วไปว่าเอิงมันคือเรื่องที่ไม่จริงถ้าคิดว่าจริงก็หาหลักฐานมาคิดว่า
อืม
เออจริงอย่างที่เขาว่าก็หาหลักฐานมาแล้วกัน แต่ถ้าไม่มีหลักฐานก็ เท่านั้นมันก็ไม่ใช่ความจริง เพราะเราก็มีหลักฐานของเรา
อืม
อืมผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วคนก็ไปเชื่อพิมพ์อะไรก็ไปเชื่ออันง่าย
ไม่ ไม่เอามาจากไหนอ่ะที่ว่าเขาแย่งหรือเขาอะไรหรือตาเขาต่างๆนานา
ๆใช่ผมอืมผมเนี่ยเป็นคนทักเอิงไปเองเอิงจะมาแย่งได้ไงผมโสดแล้ว แล้วผมก็ทักเอิงไป แล้วมันจะเอิงจะมาแย่งจากใครได้ไง ผมโสดแล้วจะจำเป็นต้องแย่งคนโสดเหรอ ผมแยกออกมาทำงานคนเดียวแล้ว ผมไม่อยากให้เข้าใจจะเข้าใจผิดกันแบบนี้ละทุกคนก็เข้าใจผิดกันแบบนี้มา2 ปีแล้วอะ ใช่ไหมปี2 ปีแล้วอะตั้งแต่แรกแล้วอะ ซึ่งเอิงก็ ออกมาบอกแล้วทุกรอบว่ามันไม่เป็นความจริง แล้วเขาบอกให้ปิดเลย เขาพูดคนเดียวก็ได้ แกไม่ต้องอ่าน
จริงๆต้องอ่านต้องอ่าน
มันแย่เนาะ
เอออ่านไปทั้งทำเสร็จแล้วฮะอ่านต้องอ่าน
อืม
ทำไมคนเรามันใจร้ายได้ขนาดนี้วะ
โอ้
นี่แหละ
ไม่ร้องไม่ร้อง
เขายังไม่รู้เลยว่าเขาไปทำอะไรให้เหรอ
นั่นแหละครับก็คือพี่ก็ยังจะยืนยันความจริงเหมือนเดิมในฐานะที่ พี่เป็น CEO นะเป็น ประธานของบริษัท No One Entertainment ก็มีเด็กในสังกัดหลายคนก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันกระทบต่อชื่อเสียงภาพลักษณ์งานแล้วก็จิตใจของเด็กในสังกัดอะไรที่มันไม่จริง ก็ ไม่ควรมาว่ากันนะครับ ซึ่ง ถ้ายังเกิดแบบนี้ต่อไปก็ต้องทำการฟ้องเพื่อเป็นเคสกรณีนะฮะ ใครที่คอมเมนต์ มาว่าอุงเอิงใน IG หรือในที่เวลาอุงเอิงโพสต์งานนะครับมันมีผลกระทบต่องานคือเขาทำงานคือลูกค้าเขาไม่อยากจะเห็นคอมเมนต์เสียหายในงานของเขาทุกคนก็ไม่ควรไปว่ากันนะครับ ถ้าใครที่ว่าไปแล้วก็ไปลบซะเพราะมันไม่ได้เป็นความจริงซึ่งเราก็ไม่รู้จะยืนยันยังไงละซึ่ง คนที่รู้ว่าตัวเองผิดหรือโพสต์เรื่องที่ผิดก็ ยังทักมาขอโทษอ่ะ ยังทักมาขอโทษแล้วมันจะจริงไหมอะถามหน่อย มันจะเป็นเรื่องจริงได้ไหมในคนที่กล่าวหาเราก็ยังทักมาขอโทษแล้วคุณก็ไปเชื่อกันต่อกันเอง นั่นแหละครับ ผมว่าไม่อยากให้เอิงเสียใจอยากให้เขามีกำลังใจแล้วก็อยากให้เขากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ถ้า มันเป็นอย่างนี้มันก็มีผลกระทบต่องานและจิตใจ มันก็มีผลกระทบต่อบริษัทเหมือนกัน นะครับมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องเล็กๆที่ทุกคนจะว่ากันได้สนุกปาก ทุกคนก็ ทีมเอิงเขาก็มีทีมงานของเขาที่ต้องดูแลถ้าเอิงเป็นคนไม่ดีจริงอย่างที่เขาว่าจริง เอิงก็ไม่ได้มีคนรักขนาดนี้ไม่ได้มีทีมงานเป็นทีมที่รักแล้วก็ทำงานให้เขาขนาดนี้หรอกครับ ถ้าพี่เป็นคนไม่ดีจริง พี่ทำอย่างที่เขาว่าจริงตามในข่าวจริงพี่ก็ไม่คงเป็นคนโกหกจริงพี่ก็ไม่คงทำงานมาจน
คงไม่มีใครคบ
คงไม่มีใครคบอะเอาจริงไหมถ้าพี่แบบโกหกขี้โกหก